สวัสดีครับ ก็ผมน้าโต้พัทลุง เดี๋ยววันนี้จะมาตีชะโดนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวหรือเปล่าตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะ โอเคครับ ดูไม้ครับ โอเคครับ ไปเลย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys.
เหรอ เพื่อดูไหม
โอ้ ชะโดใหญ่ครับ ได้เลย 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 ไม้เดียวเลย
เหรอ ตกใจเม็ดจิตเลย โคตรนัด นี่หายเลย ไม่ปืนเลย
อุ้ย ดูไซส์ครับ ประมาณ 3 ใกล้ๆ 4 นะครับ ชะโดนะครับ ไม่ก็ชะโด เหนื่อยเลยครับ ไม้เดียวเลยครับ
กล้ามเลย
ที่ด้วยนั่นน่ะ
นั่น
ดูไม้ครับ ดูไม้ครับ มาตีปลาช่อนนะครับ เจอคอกชะโด อุ้ย
ระวังตาเบ็ดพี่ตัว
เจ็บ